สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM มาแล้ว มื้อนี้มาในรูปแบบคลิปสั้นนะคะ พาแลงของติ๊กนะคะ มื้อนี้นะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ได้กระดูกหมูทอด ไข่เจียวร้อนๆ นุ่มๆ หนาๆ แล้วก็ผัดพริกหมูสับ แล้วก็น้ำจิ้มสามรสนะคะเนาะ เป็นพาแลงง่ายๆ เป็นเมนูล้างตู้เย็นนะจ๊ะ เพราะว่าจะต้องไปซื้อของวันเสาร์นี้นะคะ มาค่ะ มากินนำกันเลย ได้ข้าวเหนียวนะคะ มื้อนี้อยากกินแบบนี้เนาะ เห็นบ่คะ จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ติ๊กด้วย ไปเยี่ยมใครช้าก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ นี่เป็นน้ำพริกหมูสับใส่หมูยอนะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มสามรส ต่อด้วยหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ กระดูกหมูทอด แล้วก็ไข่เจียวร้อนๆเลยค่ะ ไปค่ะ ติ๊กขออนุญาตทานก่อนนะคะ วันนี้เนาะ มาในแบบคลิปสั้น ไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะกินอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ